สวัสดีครับ ผมนายชยานินทร์ครึกกระโทกจากหน่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมท้องถิ่นจังหวัดระยอง วันนี้นำทุกท่านมารู้จักกับวัดเขาโบสถ์ วัดเขาโบสถ์เป็นหนึ่งในวัดที่มีศิลปกรรมที่น่าสนใจ ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปดูกันเลยไหมฮะ เชิญนะครับ
สอบถามเจ้าอาวาสนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของประวัติของวัดนะครับเขาโบสถ์ว่าประวัติความเป็นมาของวัดเขาโบสถ์เป็นยังไงบ้างครับ
วัดเขาโบสถ์ แรกเริ่มเดิมที ก็ไม่ค่อยมี ที่จะมาเป็นคน
ครับ
มันก็มียังไม่มีอะไรมาก มีการที่ประกาศตั้งวัดถูกต้องตาม กฎหมายนะ สมัยนั้นเรียกกรมการศาสนา วัดเนี่ยได้ ขึ้นทะเบียนเป็นวัดถูกต้อง เมื่อปีพุทธศักราช 2421 นะ แต่เดิม เท่าที่ทราบเป็นสำนักสงฆ์เขาชากแขก ที่อยู่บนเขาเพราะภูเขาลูกนี้เรียกเขาชากแขก
ครับ
ชากแขก แต่มันก็มีเรื่องประลำประลามาแล้วมันก็ขัดแย้งกับความเป็นจริงในเรื่องของ ก็แขกมาสร้างวัด
ครับ
มันก็คงอิสลามเนาะก็คงเป็นไปไม่ได้นะ นี่แต่เขาพูดกันอย่างนั้นไม่เป็นไร ถ้าพูดถึงว่า ต่อมาในปีพุทธศักราช 2400 กว่าๆต่อมานะ ย้ายลงมาข้างล่างแล้ว จึงมาทำเป็นวัด ในปี 2421 แล้วก็ 2421 ก็ไม่ทราบว่าโบสถ์เนี่ย มาอย่างไงมาแบบไหน
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าสมัยก่อนโยมว่าจะนานไหมกว่าจะสร้าง
นานครับ
แต่กว่าจะเป็นวัดนี่
กว่าจะเป็นหลักหนึ่งกว่าจะเป็นโบสถ์
กว่าจะเป็นวัดเนี่ยโยมแบบเนี้ยเนาะ
ครับ
มาว่ามันคงจะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แล้วก็ได้มีการนำเรื่อง ขอพระราชทานวิสุงคามสีมา ของวัดเขาโบสถ์ครั้งแรกนะโบสถ์เก่า 2400 พุทธศักราช 2458 แล้วก็พระราชทานวิสุงคามสีมาตกมาถึงวัดเนี่ยปีพุทธศักราช 2466 ก็เป็นวัดแบบนี้มา ก็เป็นวัดที่อยู่ ชายแดน อำเภอเมืองนะ แล้วก็ อาจจะไกลไปเทียบหนึ่ง แต่ก็อาจจะต้องมองว่า เขาสามารถหยั่งรากของพระพุทธศาสนา โดยมีศิลปะวัฒนธรรม ไว้ตรงนี้ได้ขนาดนี้ ก็แสดงว่าศรัทธา หรือ ความตั้งใจของชุมชนในอดีต น่าจะเข้มข้นพอสมควรในเรื่องพุทธศาสนา
ประวัติความเป็นมาท่าน เจ้าอาวาสตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันท่านเป็นเจ้าอาวาสรุ่น
28
ที่28แล้วนะครับ
เดิม ชื่อวัดเขาชักแขก
ครับ
มาปีพุทธศักราช 2480 เปลี่ยนชื่อจากวัดเขาชักแขก เป็นวัดเขาโบสถ์ นี่คือที่มา
วันนี้เรา จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ของวัดนะครับให้กับเยาวชนให้กับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับวัดเขาโบสถ์นะครับแล้วน้องก็สนใจที่ทางเข้ามานะครับเห็นโบสถ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับศิลปกรรมที่สวยงามและเก่าแก่เด่นมากเลยครับ ไม่ทราบว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรครับ
ถ้าถามอาตมาว่ามีความเป็นมายังไง อาตมาต้องมองว่าศิลปะเนาะ
ครับ
มันคล้ายๆศิลปะอยุธยาเลย
อยุธยา
มันเป็นศิลปะอยุธยาเลยแต่อาตมาไม่สามารถทราบได้ว่า
ครับ
มันมาจากสมัยอยุธยาหรือ มา เรียน แบบกันหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบได้แต่ความเก่าแก่ มันบ่งบอก เพราะว่า ในตัวโบสถ์หรือโรงอุโบสถเก่า
ครับผม
จะมีพระพุทธรูปเก่า เป็นทรง สุโขทัยขออภัยเป็นยุครัตนโกสินทร์ยุคต้น มันอาจจะถูกสร้างตอนสมัยอยุธยาตอนปลายเนาะแล้วอาจจะมาสำเร็จลุล่วงได้ คงจะเป็นช่วง เพราะว่า 2426 รัชกาลที่ 5 ปลายเนาะ ถ้าเราลองลบกลับไปว่ารัชกาลที่ 1 รัชกาลที่ 5 อายุเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ก็จะทราบดูว่า โบสถ์หลังนั้นใช้เวลาสร้างถ้าเกิดถ้าปลายอยุธยาหรือต้นรัตนโกสินทร์มันก็จะบ่งบอกได้เลยว่า ก่อนที่จะมา เป็น มาจนถึงปัจจุบันนี้ เพราะว่า รูปทรง
นอกจากรูปทรงแล้วพุทธรูปแล้วเห็นตัวกำแพง
ใช่ครับสงสัยจังเลยครับในสมัยก่อนจะสร้างโบสถ์หลังนึงครับเขาทำยังไงครับถึงมีโบสถ์นี้ขึ้นมา
โอ้โหโยม
มีวิธีการยังไงบ้างครับ
ต้องยอมรับ ยอดเยี่ยมมาก โครงสร้างมัน
ครับ
ตัว structure มันนะโยมนะ ถามดูเขาไม่ได้มีเรื่องเชิงวิศวกรรมเลยโยม แต่เขาทำยังไงถึงมันอยู่ได้ปัจจุบันนี้
ครับ
แต่โยมเดี๋ยวโยม โครงสร้างเริ่มไง
ครับ
ตัวโครงสร้างมันนะตัว structure มันเป็นไม้นะโยมนะ
เป็นไม้
ไม่ได้เป็นปูนนะโยมนะ แต่ ตัว footing ตัวคานคอดิน มันก็เป็นขอนไม้ที่มาปูวางไว้เฉยๆโยมมันไม่มีอะไรเลย
ภูมิปัญญา
แล้วก็มีปักเสาลงไป แล้วอายุมันนานโยมถนนมาบ้างถมดินเข้าไปบ้างโบสถ์มันก็เลยต่ำลง แต่โครงสร้างของโบสถ์โยม มันแค่ crack เฉยๆมันมีรอยแบบหมายถึงว่า ไม้กับปูนอะมันจะติดกันอยู่ได้นานมันยากหน่อยนะ
ครับ
แต่มันก็ยังอยู่ได้จนบัดนี้โยม มันค่อนข้างที่จะ
อยากไปดูของจริงจังเลยอะเดี๋ยว
อยากจะเห็นจังเลยครับ
ได้โยมมัน ถ้าโยมเห็นแล้วนะโยมได้เข้าใจเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆนะ มันเป็นรายละเอียดที่เป็น detail เล็กๆเนี่ย
ยังไงนิมนต์ท่านไป
ไม่ได้โยม
นำเสนอเนาะ
มันเป็นอะไรที่ สำหรับคนที่ชอบนะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลยดีกว่าครับผม
ตอนนี้ทางวัดนี่มีการซ่อมแซมอะไรหรือเปล่าครับพอดีผมสังเกตเห็น
ก็พอดีอาคารหลังเนี้ยมันไม่ได้ถูกใช้ในบางส่วนมานานก็เลยมีความรู้สึกว่า เราคงต้องบูรณะเพื่อจะเอากลับมาใช้
อืมครับ
สักครั้งหนึ่ง
ครับ
อีกสักครั้งหนึ่ง
เอ่อ
ก็เคยเลยว่า อาคารก็เก่า
หลังคาเก่านะครับ
หลังคามันเก่าแล้วแล้วก็
ชำรุดด้วย
ชำรุดบางส่วนด้วยก็เลยคิดว่า ไหนๆจะทำแล้วก็คือปรับ ทั้งหลังไปเลย
ทั้งหลังเลย
ทั้งหลังเลย
โอ้
สร้างเปลี่ยนหลังคา
เป็นศา ลาที่ใช้ใน การ
กิจของสงฆ์ได้ต่อไป
ของสงฆ์ครับ
คือปกติเราทำบุญบนนี้ไง
ครับอาจจะมีข้างล่างก็ได้
ก็ เลยตอนนี้จะเปลี่ยนเอามาทำบุญข้างล่างนี่ดีกว่า
อ๋อครับผม
เพราะว่าทำ
อ๋อ
อาคารหลังโน้น
สีฟ้าเหรอครับ
หลังสีฟ้าก็
ครับผม
พอดีกศน.
อ๋อเป็นการเรียน
การของกศน.เขาเนี่ยเขาไม่มีที่อยู่
อ่าดีครับดีครับ
โอ้ ก็เรียนภายในวัดเลย
อาตมาก็เลยมองว่าสร้างโรงเรียนให้เขาสักหลังไหมเพื่อ
อ๋อ
เด็กที่ขาดโอกาส
วันเสาร์วันอาทิตย์
เราจะให้เด็กเขามัน ใช้
ส่งเสริมความรู้
แล้วก็เหมือนจะสร้างแรงจูงใจเนาะ
ใจ ควบคู่กับการเรียนคุณธรรมไปด้วย
ครับ
ความรู้เพื่อคุณธรรม
อ๋อ ใช่ครับความรู้คู่คุณธรรม
ครับผม
ต่อเนื่องไปคืออย่างน้อยๆ อาตมาคิดว่าแบบโบราณอ่ะ
ครับครับ
อืม
โรงเรียนอยู่กับวัดเนาะ
ครับ
อย่างน้อยๆเด็กเข้ามาเนี่ย
บวร
บวรใช่ไหมครับ
บ้านวัดโรงเรียนครับ
บ้านวัดโรงเรียนยังไงก็
ครับ
แล้วในส่วนทางนั้นมันคืออะไรล่ะครับผมมีความสงสัยจังเลยครับ
ไหน
เนี่ย
อาคารตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม
<laughs> อาคารตรงนี้เดิมจริงๆที่วัดเรามีกิจกรรม
มีกิจกรรมอะไรครับ
ทอดกฐินทอดผ้าป่า อันนี้ต้นนี้มันเป็นต้นไทร
ต้นไทรเหรอครับ
แต่ตรงเนี้ย มันเป็นใบไม้สีทองที่อยู่ที่โยมรู้จัก
ใบไม้สีทอง
เขาเรียกภาษาใต้ เขาเรียกย่านดาโอะ
ของพระราชินี
เขาเรียกมันอยู่มันมีแห่งเดียวในประเทศไทยที่น้ำตกปาโจ
ภาคใต้ บาโจ
เขาเรียกย่านดาโอะภาษาของเขา
ครับ
แต่ก็ไม่ทราบว่ามันตายอะไรมาไม่ได้มาปลูกนะ
อ้าวแสดงว่าญาติโยมน่าจะเอามาลงเอาไว้
แต่มันก็เท่าที่ทราบเขาบอกมันปลูกมันไม่ขึ้น
โอ้โห
นี่ฝัก
เขาร่วงมาแล้ว อ๋อนี่คือ
นี่โยมแต่อันนี้สิโยมนี่นี่
นะครับ
โอ
นี่สิ
้
นี่โยมนี่อันนี้นี่
นี่
นี่เห็น
ครับ
มันเหมือนกับ เนี่ย
เป็นกำมะหยี่เนาะ
เนี่ยโยมมันไม่ ได้มีในบ้านเราอะโยม
เหมือนผ้าเลยครับ
ที่โยมลองดูอันนี้สิ คลาสสิกอีกแบบนึงเลยนะ
คลาสสิกสองใบนี้อันนี้เป็นใบอ่อนกว่าครับพอเริ่มใบใหญ่ๆก็จะเปลี่ยนเป็น
โยม ไม่ใช่ฮะ อันนี้ถือแก่แล้วเขาเปลี่ยนมา
ครับ
จากเนี่ยโยมมาเปลี่ยนเป็นแบบนี้
อ๋
แบบนี้
ใบใหญ่ใบเล็กไม่เป็นไร
อ อ๋อ
แต่ถึงเวลาแล้วเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้โยม
แต่ใบแข็งมากเลยอุ๊ย
อ๋อ
แข็ง
เนี่ยโยมเนี่ยดูโยมลองจับอันนี้ดู
ครับ เหมือนกำมะหยี่เลย
ครับครับ
เนี่ยโยมเนี่ยอย่างเนี้ยเขาทำแบบเนี้ยมันทำเล่นไง
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมครับที่ว่าอนุรักษ์ใช่ไหมครับว่าไม่ถูก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ที่อย่างนี้ไม่ถูกเลย
ครับผม
แต่นำมามันมีแล้วไง
อ๋อ
ถ้ามันจะอนุรักษ์นี่มันต้องอย่างนี้ดิ
ถ้าจะอนุรักษ์
ที่อย่างนี้
อ่า
ที่อย่างนี้ถึงจะคลาสสิก
อ่าครับ
ใช่ไหมโยม
ใช่ใช่ใช่
มันต้องแบบนี้นะ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมมันต้อง
ครับ
อันนี้ไม่ใช่เหรอเอามาฉาบใหม่แบบอันโน้นเมื่อกี้
อ่า
เนี่ยมัน
อันนี้คือการอนุรักษ์ที่ถูกต้อง
ทำให้เขาอยู่อย่างนี้ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้
ครับ
ครับ
ก็จะถือว่ายอดเยี่ยมมาก
ครับ
อย่างนี้โยม โยมลองดูตรงนี้ โยมลองมองให้ดี โยมลองสังเกตดู
เหมือนกับเป็นเส้นๆใช่ไหมครับ
อันนี้คือการฉาบของเขา
ครับ เดิมเนี่ยกำแพงที่ทำมาเป็นผนังเนี่ยครับใช้วัสดุอะไรครับ
โยมอันเนี้ยที่ธรรมาทราบนะ ตัวเนี้ยนะอิฐเนี่ยนะเขาเผาเอง
ครับเขาเอง
เผาที่หลังวัดนี่เลยโยม เท่าที่ทราบมานะมีเหมือนมีบ่อดินเลย
อ่า
แต่มาไม่ทราบว่าดินเหนียวเนี่ยถูกขนมาจากที่ไหนเพราะในบริเวณนี้ไม่มีดินเหนียว นะ
อิฐมอนแดงเนี่ยทำมาจากดินเหนียว
เขาเผาเองเลยโยมใช้มาจากดินเหนียว
ครับ
เขาต้องมาตำต้องมาหมักแล้วถึงมาปั้นขึ้นรูปแล้วเอามาเผา
ครับ
มันถึงจะเป็นอย่างนี้ แต่ตรงเนี้ย มาไม่ทราบว่าดินเหนียวเนี่ยมาจากไหน เพราะในบริเวณนี้มันไม่มีมากขนาดนี้ แต่มันก็มีมาตรงนี้จนได้
แล้ววัสดุที่ทำผนังนะครับ
ผนังตัวฉาบนี่ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้โบราณเขาเรียกปูนเปลือก
ปูนเปลือกหอยแสดงว่าทำจากเปลือกหอยเหรอครับ
เขาเปลือกหอยอ่ะ มันมีอยู่สองแบบเปลือกหอยเนี่ย
ครับ
อย่างดิบกับอย่างสุก
อย่างที่
เอาไปเผา
อย่างดิบเนี่ยคือ ตามป่นเลย
ทำ
ใช่
โอ้
แต่พออันนั้นพอมันถูกน้ำมันจะมีปฏิกิริยาความร้อนพอสมควร
อ่า
แต่อันนี้เขาเผาแล้ว แล้วตำมาให้แหลกเสร็จแล้วเขา
จะเป็นอย่างสุกแล้วก็มาตำให้แหลก แล้วก็ใส่กับ
สั่งข้าวอ่ะ
สั่งข้าว
อ๋อฟางข้าว
เอาสั่งข้าวที่เราเกี่ยวข้าวแล้ว
โอ้เป็นตัวประสานกันนะ
ที่เกี่ยวแล้วนะ
เอาสั่งมันนะ
อ่า
ก็ที่เรามันเป็นตอเห็นไหมที่เขาเกี่ยวข้าวไป
ครับ
โอ้ครับ
แล้ว เอาอันนั้นน่ะมาตำ
ตำกับเปลือกหอยที่เผา
ตามกับเปลือกหอย
ตั้งหากก่อนพอ
แล้ว
มันแหลกแล้วนะเอามาคลุกกับเปลือกหอย
อ่าแล้วยังไงต่อ
แล้วก็ผสมกับน้ำมันบ้าง
อ่า
หรือเอาน้ำผึ้งบ้างมาใส่
เป็นตัวประสาน
เป็นตัวประสาน เขาเรียกตั้งอิ่วตั้งอิ่วนะสมัย
โอ้
อ๋อ
ก่อน
ตั้งที่
ตั้ง
แต่อันนี้ไม่ถึงขนาดนั้นอันนี้ก็คือ เอามาผสมเนี่ยคือพระสมเด็จอ่ะ
โอ้ องค์ใหญ่มากเลยเป็นโบสถ์เลย
อายุประมาณกี่ปีครับเนี่ย
แต่โยมลองคิดดูว่ากว่าจะทำอิฐก้อนนึงเนี่ย ต้องมาตำ
ครับ
เสร็จแล้วเอามา หมักเนาะ แล้วเอามาขึ้นรูปแล้วเอามาเผาฝามันจะมาก่ออะไรเงี้ย
โอ้โห น่าจะนาน มากๆเลยแหละ
คาดว่าโบสถ์หลังนี้นี่อยู่ในช่วง
ถ้าให้อาตมาอนุมานเอานะ
ครับ
ครับ
อาตมาก็จะมองว่า มันผสมรัตนโกสินทร์มา อาจจะเป็นรัตนโกสินทร์ ยุคแรกๆต้นๆเลยปลายอยุธยา
ยุคต้นอยุธยา โกสินทร์ตอนต้น ครับ
แต่อาจจะ สร้างแบบอยุธยาตอนปลาย
อืม
แล้วมาเสร็จเอารัตนโกสินทร์ยุคต้น มากกว่า ที่ตรงนี้
อ๋อมีเสาไม้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวดูตรงนี้
เออ เสาไม้แล้วก็ปูนเอาปูนเคลือบกับอิฐมอน อิฐแดง
อิฐแดง
เคลือบเสาไม้อยู่
นี่คือความสวยงาม
ตรงนี้จะเห็นไม้อยู่ด้านใน
อันเนี้ยโยมคือตรงนี้ คือความที่เขาเนี่ยทานฉลาด structure มันเป็นไม้
ครับ
ทำไมไม้มันอยู่ได้ยังไง
อะไร
อยู่ได้นาน
งาม
ต้องตะเคียน
ใช่ไหมครับ
ตะเคียนเหรอครับ
คิดอยู่เหมือนกันอยู่ในใจ
ต้องตะเคียน
ตะเคียนแข็งแรงมากเนี่ย
ต้องตะเคียนโดนน้ำโดนฝนเขาจะสวย
จับความรู้สึกแกร่งมากเลยด้านใน
เขาสวย
โอ้ไม้ตะเคียน
เคียน
แล้วเดี๋ยว ลองดู
ทั้งหมดนี้เลยวะเนี่ย
ลองดูที่เนี่ย
ครับผม
ที่ดูนี่คือความนี่คือการอนุรักษ์นะ
ครับ
คือบางคนจะบอกว่าทำไมเราไม่ทำความสะอาดแล้วเราทำให้มันดีล่ะ ผู้ชายไปนี่ไม่ ไปแล้วนะ โครงสร้างของมัน
อิฐเรียงทีละก้อนทีละก้อนขึ้นไปอันนี้วางอิฐเฉยๆ โอ้แล้วก็มีตัวผสานข้างด้านใน
ไอ้ที่จริงแล้วก็เรียกสมัยนี้ก็เรียกทับเป็นทับหลังใช่ไหม
อ๋อเททับหลัง
แต่ก็กลายเป็นไม้ไปเลย
แต่ที่หลวงพ่อเสียใจก็คือมีข้อมูลมาว่าในบทเนี่ยมีภาพวาด
มันมีภาพจิตรกรรมข้างใน
ครับ
แต่มันไม่มีไปแล้ว
แต่ด้วยความเข้าใจผิดในการอนุรักษ์ในการที่ ต้องบำรุงโดยทาที่เคลือบไปเลย
เนี่ยโยม
อันนี้ไม้ เดิมๆเลยนะครับ
เดิมๆของเขาเนี่ย
แผ่นเบลเลอร์เลย
โยมเขา
อันนี้
เข้าใจว่าอย่างนี้มันดี
น้ำปูนน้ำปูนครับ
ใช่ เขาเข้าใจว่าอย่างนี้มันดีโยม
อันนี้คือ ล็อกแบบสมัยก่อนหรือว่า
โบราณเลย
โบราณเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อ
โยม
ใช่ครับ
เหมือน ไม่มีที่จับเอาร้อยเชือกเดียว
อ่า
อ๋อ
แต่วันนี้คงน่าจะมีมาอะไรภายหลัง
ไหนก็
เพราะเมื่อก่อนนี้คงไม่มีใครคิดจะขโมยอะไรไม่รู้
นี่แต่นี่คงคุณค่าไว้เลยแล้วมี
มีรอยด้วยมีลาย
ลายมีศิลปะ เกี่ยวกับ การแกะสลักไม้
โยมลองคิดดูดิ
ครับ
เขายังไม่มีลูกเล่นอะไรเลย
อ่าฮะ
เห็นไหม
นี่ก็สวยแล้วนะครับเนี่ย
โยมเขาทำได้ไงเนี่ย
อ่า
นะเขาไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเลยนะเนี่ยโยม
แกะ
มีลายดอกไม้
มีลายดอกไม้
แล้วมันเป็นบ้านๆโยมมันเป็นอะไรที่ ต้องยอมรับอยู่อย่างนึงว่าสมัยยุคนั้นน่ะคนที่ทำอย่างเงี้ย หัวใจต้อง
มีฝีมือแล้วก็
โยม
มีความพยายามประณีต
โยม โยมเนี่ยเดี๋ยวเขาเท่ากันเป๊ะเป๊ะเป๊ะกับทุกอันเลย มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าคนโบราณเนี่ยเขาทำอะไรที่มีความอดทนค่อนข้างสูง โยมลองดูโยมดูที่ข้างบนนะ โยมลองดูเนี่ยเขาผ่านลม
ขาว หางหงไปราคา
เข้าฟ้าบรรยากาศหางหง
ช่อฟ้าไปราคา
โยมลองดูตรงนี้
นะครับ โอ้โหนี่
เดี๋ยว
คุณค่าแห่งการ
ดูการเวลา
ดู การใช้ คือตะเคียนข้างหลังเป็นต้นไม้ โอ้ วัดไม้
อยากให้โยมเห็น นี่คือความเป็นเขา โยมดูเป็นดูวันเวลาของเขา โยม
เป็นตำนานเลยอ่ะ
โย
ไล่ลงมาแบบ
มลองคิดดูว่าเขาผ่านน้ำผ่านลมผ่านฝนผ่านอะไร แต่เขาเป็นแบบนี้ โยมมองว่า ร้อยมันจะพอไหม
ไม่พอ
ไม่พอเอาจริงๆไม่พอ
ที่เราไปดูโบสถ์ทางเข้ามาซึ่งที่วัดนี้มีพื้นที่ เท่าไหร่
ทั้งหมดประมาณ24 ไร่2 งาน
24 ไร่
2 งาน
เราเข้าไปดูโบสถ์
เป็นนารายณ์ทรงสุวรรณ
นารายณ์ทรงสุบรรณ งดงามนะครับ เสมาก็งดงามศิลปะวัฒนธรรม ลักษณะของการปั้นปูน
ปูนปั้นเลย
มีจุดหนึ่งนะที่น่าสนใจ
อันนี้ถามเป็นความรู้นะทำไมต้องมีอันนี้ครับ หมายถึงแบบทุกโบสถ์ทุกอะไรเงี้ยครับ
คืออันเนี้ยคือโบราณเนี่ยนะไม่มีหรอก มันก็มีเฉพาะหินที่ว่าเป็นแนวเฉยๆมาตอนหลังก็พัฒนามาเรื่อยๆอันนี้ก็คือมาถึง
ครับ เสมา
สมัยก่อนเขาเป็นวัดหลวงเนาะวัดหลวงก็มีแบบนี้ ปัจจุบันนี้วัดราชก็ทำได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเลย
ข้างล่างก็เป็นลูกนิมิต
ใช่
รอบโบสถ์ก็จะมี9ลูกรวมข้างในด้านใน
ก็ในโบสถ์หนึ่งลูก
1ลูกด้วย
อันนี้ก็คือว่าถึง เอามาโชว์ให้เห็นว่า ตรงนี้มันเป็นเขตนะ แต่ตรงเนี้ยสมัยก่อนวัดราชคงไม่มีหรอก มีก็มีแบบเมื่อกี้เห็นไหมอยู่
ครับ
อันนั้นแหละ มันจะมีวิจิตรพิสดารอ่อนช้อยอย่างนี้
มีหลายพันมากเลย
มีทุกอันเลย8 อัน
เป็นล้อมเขตนี้เหรอ
น้อมเขตนี้เป็นชี้ก็เรียกว่าชี้เขตที่เขต
ก็ข้างล่างก็จะเป็นลูกนิมิตที่เราไปวัด
ชี้
เรา
อ่า
เขตครับ
ก็จะติดลูกนิมิตประจำทิศทิศบุรพาทิศ
ติดดูนิมิต
อาคเนย์
อาคเนย์ พิมพ์
หอระดีกระทิง โยมลองมอง
ครับ เป็น ความอ่อนช้อยเป็นป่าหิมพานต์นะครับ เป็นต้นไม้ขึ้นมามีช่อราคา
อันเนี้ย
มี
โยมมันเป็นที่จริงกับเดิมเนี่ย มาไปเอาเป็นลายรถน้ำตู้พระธรรมสมัยอยุธยามา
ครับ
แล้วให้โยมก็เขียนขึ้นมาใหม่ เขียนขึ้นมาใหม่ เพื่อจะเขียนเป็นลายแกะสลักเนี่ย
อืมครับ นี่คือไม้ทั้งแผ่นแล้วก็แกะสลัก
ใช่
โอ้
ไม้เหรอ
แล้วนี่ทองคำนะโยม นี่ไม่ใช่สีนะ ที่ทองคำเปลว
ทองคำเปลว
โอ้
ทั้งหมดเลยป่ะครับทองคำเปลว
ทองคำเป็นนี่เป็นทองคำมาหมดเลยไม่มีสีเลย
อืม แสดงว่าหัวช้างที่ตรงนี้ก็คือ เดี๋ยวจะรอ ยังไม่แล้วเสร็จใช่ไหมครับ
คือ คิดแบบโบราณโยม
อ๋อครับ
คิดแบบโบราณทำไมรู้ไหมเขาบอกว่าถ้าวัดเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
ทำโบสถ์เสร็จ
อืมครับ
เจ้าอาวาสบุญหนักสัตว์ใหญ่อาจจะไม่มีชีวิตเหลืออยู่นะครับ
อ๋อ
เคล็ด
ก็เป็นปริศนาธรรมนะ
เอาไว้ให้
เอาไว้ให้
ไม่เสร็จไม่เสร็จ
ห้ามไม่เสร็จ ให้ ลูกที่จะมาผัดใหม่เนี่ยได้มีกิจกรรมดำเนิน ลายประจำยามป่ะครับ
อันนี้โยม
ดอกพิกุล
มันเป็น มีนูนด้วยเห็นไหม
ใช่ครับโอ้โหเหลี่ยมของกระจกที่เอามาวางกันนะ
เอามือจับได้ เป็นไงบ้างโยม
โอ้โห สุดยอดของช่างครับสุดยอดช่างเลยตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถือว่ากว่าจะทำได้เป็นลายเนี่ยก็ต้องใช้องศาของกระจกด้วยวางเรียงกันแล้วก็ได้ระดับกันหมดเลยสวยงามงดงามมากแล้วกระจกเป็นแผ่นเล็กมากครับ
โยม โยม อันเนี้ยโยมลองมองดูว่ามันไม่มีแล้ว
ใช่ใช่ใช่
คนที่จะทำให้เนี่ยโยม พวกช่างซ่อมเรือนะ
ครับ อืม
ที่มาทำให้เราในโบสถ์เนี่ยพวกนี้นะ เป็นที่มันมีมิติโยมถ้าเรามือจับจะรู้เลยมันมีมิติ
ครับผมกว่าจะได้ดอกหนึ่งเนี่ยมีหลายชิ้นส่วนของกระจกมากเลยประกอบกัน
แล้วก็มีมิติไงโยม
ใช่ครับ
นะโยมเห็นไหม
โอ้สุดยอดสุดยอดเลยครับ
โยมแล้วโยมมาดูทางนี้
โอ้โห
เป็นไง ลายเขาเห็นไหมโยม
โอ้ครับครับครับที่ขัดกันเป็นลายสาร อืม
เฉพาะเนี่ยโยมจะปิดทองอย่างนั้นเลยนะเนี่ยโยมเนี่ยงานปูนปั้นทั้งหมดเลยโยม
ใช่ครับ โอ้โหการวางเรียงตัวกันของกระจกก็เป็นสิ่งหนึ่งนะที่น่าสนใจของวัดนี้
ไม่
และช่างนี่ยังอยู่ไหมครับเนี่ย
ยังอยู่
ยังอยู่
แต่เป็นหัวหน้ากองไปหมดแล้วนะโยม
อ๋อเนาะต้องช่างในวัง
แต่ ถ้าโยมไม่ ได้มาเนี่ยมันก็ไม่เคย present กับใครนะ
ครับ ยังไม่เคย present แล้วเป็นความงดงามที่แฝงเอาไว้มองไม่ออกถ้าใครมากราบก็คือกราบแล้วกลับเนาะแต่อันนี้คือม
ตาม นั้น ไม่ต้องคุยกัน
ีความเป็นภูมิปัญญาแล้วก็แฝงเอาไว้ด้วยการ ศิลปะของไทยที่คงคุณค่ามากเลย
แท้ๆเลย แท้ๆเลย โยมลองถ่ายดูตรงนี้
กระจกให้เป็น ยังไงวันนี้ทางหน่วยอนุรักษ์นะครับขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าอาวาสที่เยาวชนรุ่นใหม่ๆได้เรียนรู้ได้ทำความเข้าใจโดยเฉพาะคำว่าอนุรักษ์นะครับแล้วก็ศิลปะที่ทรงคุณค่าไม่ว่าจะเป็นศิลปะของปูนปั้นกระบวนการในการทำอาหารของ โบสถ์ที่ใช้วัสดุเป็นวัสดุภูมิปัญญาชาวบ้านต่างๆนะครับวันนี้ขอกราบ นะครับขอบคุณครับ
ครับตอนนี้ก็มาถึงจุดชมวิวของเรานะครับอยู่ที่จุดชมวิวของเขาโบสถ์นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า วันนี้เรามีอะไรให้ดูบ้างนะครับ ว่าเมื่อเรามาถึงเนี่ยครับตรงนี้เราก็สามารถมองเห็นพระอาทิตย์ตกดินได้นะครับ แนะนำให้มาตอนเช้าๆไม่เช้าๆสิตอนเย็นๆนะครับจะเห็นพระอาทิตย์ตกนะครับ มีบรรยากาศของธรรมชาตินะครับทำให้เรารู้สึกสดชื่นเหมาะกับการถ่ายภาพนะครับ เอาไปลงอินสตาแกรมก็ได้นะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ แนะนำว่าให้มานะครั้งหนึ่งในชีวิตต้องลองมาสักครั้งหนึ่งนะสำหรับเราชาวระยองนะครับ โอเค ครับ เห็นแอ่งน้ำด้วยนะผมมีสองฝั่งนะครับสองฝั่งเนาะ ครับเราจะเห็นตรงนั้นเป็นมาตาพุทธนะครับ เป็นแอ่งน้ำมาตาพุทธนะครับ ส่วนตรงนั้นเป็นอำเภอเมืองนะครับ เราเห็นถึงสิ่งแวดล้อมนะครับ ธรรมชาติที่เราแบบ กำลังค้นหามัน so fresh มากเลยนะครับ จะเห็นอะไรสีเขียวๆนะครับ บรรยากาศสดชื่นมากเลย ยามเย็นของพระอาทิตย์อัสดง นะครับ ตรงนั้นจะเป็นเขตอุตสาหกรรมนะครับเขตอุตสาหกรรม ก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าเราจะไปสถานที่ใดก็ติดตามรับชมได้นะครับ